สวัสดีค่ะ มาพูดถึงบรรยากาศการ์ดกันค่ะ เป็นการ์ดที่เซี่ยเหลียนอุ้มฮวาเฉิงของเราค่ะ ว่าใกล้บรรพตถงหลูเปิดค่ะฮวาเฉิงก็เลยต้องเปลี่ยนร่างสำหรับเราคือแบบน่ารักมากฮวาเฉิงนี่เป็นตัวละครที่เราต้านไม่ไหวจริงๆ นิยายบรรยายว่างี้ค่ะ ตัวเล็กก็ส่วนตัวเล็กท่าทางสงบนิ่งของฮวาเฉิงกลับไม่เคยเปลี่ยน ไม่เป็นไรเกอเกอไม่ต้องห่วง ใกล้วันที่บรรพตจะเปิดแล้ว การเปลี่ยนร่างก็เป็นแค่แผนขัดตาทัพเท่านั้น พ้นช่วงนี้ไป เดี๋ยวร่างดั้งเดิมของข้าก็กลับมาแล้วแล้วท่อนบรรยายฮวาเฉิงน้อยของเราอะค่ะ ดวงหน้าขาวผุดผาดปานหิมะสองตาดำสนิทลึกล้ำกำลังมองเซี่ยเหลียน เซี่ยเหลียนเหม่อมองเขาไม่พูดไม่จา องค์ชาย ท่าน แล้วเซี่ยเหลียนก็ยื่นมือไปบีบแก้มฮวาเฉิงค่ะ โทษทีซานหลางก็เจ้าน่ารักเกินไปจริงๆ ข้าเลยอดใจไม่ไหว น่ารักซะขนาดเนี้ยใครจะอดใจไหวคะ ตอนโตก็ว่าหล่อและ แล้วร่างเด็กใครจะไปต้า